สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแชร์เทคนิคการใช้ระบบ SMC นะครับ ก็จะพยายามอันนี้เป็นจะมองให้เห็นว่าเล่นตามเทรนนะครับ ใช้ SMC เพื่อเข้าเล่นตามเทรนแต่ว่าก็ต้องดูก่อนว่ามันเป็นเทรนขาลงมาก่อนหรือเปล่า ถ้ามัน Change of Character เมื่อไหร่ปุ๊บเรามีการ break low break high อะไรไปเรื่อยๆ ก็เราก็จะเข้าตามเทรนไปเรื่อยๆครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยโอเค มีการ drop ที่รุนแรงลงมา โอเค มันจะให้เบรกให้เขา break high นี้ไปได้ก่อนนะครับ high นี้จะซ่อนอยู่ใน time frame ที่เล็กลงนะครับ ต้องย่อย่อเข้าไปดู โอเค โอเค เกิด imbalance ด้วย คราวนี้ชัดเจนเลยว่าเราจะเล่น buy ตอนนี้เขาติด supply อยู่ตรงบริเวณนี้ บริเวณนี้เขาติด supply อยู่ เดี๋ยวเราจะรอเล่น buy เราจะรอเล่น buy วัดจาก low จาก high นะครับ ผมว่ามันน่าจะลึกเกินไปมันน่าจะอยู่ระหว่างนี้ โอเค ตรงนั้นมี hidden มี hidden demand ด้วยนะครับ ซ่อนอยู่ใน time frame ที่เล็กลง ตรงบริเวณนี้ โอเค โอเคครับ ถึง Take Profit เรียบร้อยแล้ว ออเดอร์แรกของเรา อาร์ อาร์ อยู่ที่ หนึ่งต่อสี่ นะครับ ก็ตอนนี้เขา break Market Structure ของ High นี้ไปเรียบร้อย Yes คราวนี้เราถ้าเราไม่ทันตรงบริเวณด้านล่างที่เราเพิ่ง buy จบไปกัน เราจะมาหาบริเวณนี้นะครับ อ่าโอเค เขากลับหัวลงมาแล้ว สเต็ปเดิมเลยครับ ผมจะใช้ Fibonacci นะครับส่วนใหญ่ ก็จะมาเช็คดูว่าเราจะใช้โซนไหนดี ผมขอเลือกสามโซนนี้แล้วกัน ก็บางคนอาจจะเห็น Order Block หรือ Demand Zone แล้วนะ แต่ผมจะ ทำไมผมถึงเลือกใช้ Fibonacci เพราะว่าผมจะเห็นบริเวณที่เป็น Stop Loss ที่มันชัดเจนนะครับ <laughs> เหมือน เหมือนผมจะตกรถนะไม้นี้ <laughs> เหมือนผมจะตกรถ เอ๊ะ โอ้โห แบบนิดเดียวเองเนาะ ขอ ขอทำอะไรน่าเกลียดหน่อยแล้วกัน <laughs> โอ้ ติ่งเดียวเองครับ เหมือนเขาจะมีโอกาสที่จะลงมาอีกรอบนะครับ หรือเปล่า ต้องรอดู โอเค โอเค ถึง Take Profit เรียบร้อย คราวนี้ก็ break Market Structure ไปอีกเลี้ยวไปอีกแล้วนะครับ คราวนี้ก็รูปแบบเดิมเลยครับ Fibonacci เอาห่างหน่อยแต่ตัวเลขติดกัน ครับ ผมต้องให้เขาย้อยหัวลงมาก่อนนะ โอเคครับ โอเค ผมจะชอบวางอยู่ ไม่ ไม่ได้วาง เจ็ดแปด นะ ผมจะวางอยู่เนี่ยกลางๆของระหว่าง เจ็ดแปด กับ แปดสิบแปด แล้วก็ stop loss ผมจะอยู่ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ หนึ่งต่อห้า ทั้งนั้นเลยนะ แต่ละครั้งไม่เคยต่ำกว่า หนึ่งต่อสี่ เลยครับ อาร์ อาร์ ของเขา เอาอีกแล้วเหมือนผมจะตกรถอีกแล้ว แต่ อ่า ต้องรอดู โอเค คิดว่าจะตกรถอีกแล้ว อืม เดี๋ยวผมลบตรงนี้ก่อนนะ กรณีที่ว่าสมมุติเราได้ออเดอร์นั้นมาแล้ว เราอยากเบิ้ลออเดอร์เพิ่มนะครับ ก็ แป๊บนึงนะครับ Break Market Structure แล้วก็ Fibonacci ถ้าใครถนัดใช้ Order Block หรือใช้ Demand ก็เอาที่ถนัดเลยนะครับ แต่ผมจะเสนอด้วย Fibonacci ครับวันนี้ อ่า ไม้นี้มันมี มี Hidden ด้วยนะ ตรงนี้ครับ เขาอาจจะใช้ตรงนี้ก็ได้ เมื่อกี้ผมไม่ได้สังเกตเนาะ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เพราะเรามีออเดอร์ล่างอยู่แล้ว อือหือ ทุกคนครับดู Hidden Demand ก็ถ้าวาง Stop Loss ไม่เผื่อก็โดน Stop Loss ได้เลย แต่ว่ามาตรงบริเวณ Fibonacci ตรง เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบแปด โอเค โอเค ออเดอร์ก่อนหน้านี้ถึง Take Profit เป็นที่เรียบร้อยเนาะ ก็นี่ผมจะมาเสนอเลยว่า อุปกรณ์ตัวนี้มีประโยชน์มากนะครับ Fibonacci ทำไมผมถึงไม่ให้นัยยะในทาง ห้าสิบ กับ หกสิบสอง ก็มันเป็นบางกรณีนะครับ เป็นบางกรณีเราต้องดูจะแท่งเทียนของมันดู imbalance ของมันดูจังหวะของมันก็ดูรูปแบบกราฟอะครับ อันนี้เป็นประสบการณ์จริงๆที่ ที่ผม test บ่อยแล้วผมพบเจอบ่อย คร่าวๆก็ประมาณนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวจะทำเป็นคลิป sell sell ตามเทรนนะครับ